แล้วเรื่องที่บิ๊กเต่าขอความเป็นธรรมในเรื่องขอขึ้นตำแหน่งนะคะเพราะว่าในขณะเดียวกันบิ๊กเต่าเองก็ fast track มาตอนที่เป็นรองผู้การทางหลวงไปขึ้นผู้การปปปก็คือโดนยกเว้น3 ปี 5 เดือนนะคะตรงนี้จะนำมาพิจารณาด้วยไหม
เดี๋ยวต้องให้ผู้เกี่ยวข้องก็ได้พิจารณา ว่าประวัติเป็นไงเพราะผมก็ยัง ไม่ได้ลงไปลึกในรายละเอียดก็เพียงแต่รับฟัง ข้อร้องเรียนนะครับก็ทำเป็นหนังสือมาชัดเจน ก็เอามาพิจารณาแล้วก็คงจะให้ผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องเขาได้ไปดู ว่า เข้าใจได้ว่าเป็นอย่างไรหรือเข้าใจผิดกันไปยังไงก็จะได้อธิบาย
แต่บิ๊กเต่าเองเขาบอกว่าเหมือนเขาเป็นหนังหน้าไฟที่ผ่านมาก็คือทำงานทุกอย่างแต่ว่าเหมือนว่า
ก็คุณ บิ๊กเต่าเนี่ยเขา ก็ทำงานนะครับถ้าดูจากช่วงขณะนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็ได้ทำงานในคดีหลายเรื่องที่มีความชัดเจน ก็ต้องไปดูกฎเกณฑ์นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ประชุมกตล.ก็ต้องดูกฎเกณฑ์ว่า เป็นอย่างไรอะไรยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องภายในที่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องจะไปดูแล้วก็ให้ความเป็นธรรม นะครับ ก็ทุกคนถ้าเขารู้สึกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนก็ต้องขอดูรายละเอียด